แต่ว่าเมื่อคืนมีเสียงกระซิบบอกว่า พระมหาจักรพรรดิพระมหาจักรพรรดิ
จักรอบ
สาม
อันนี้คือถ้าขอนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยมั้ง
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกในชีวิต และก็ครั้งแรก ที่ขอ แต่ว่าวัดนี้มาดนแล้ว มาหลายเทื่อแล้ว แต่บ่เคยขอ แต่ว่าแปลกเมื่อคืน มหาจักรพรรดิมหาจักรพรรดิสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับเมื่อนี้บ่าวหนองสิมาขอโชคครับผม แปลกเด้บอกกับไอ้กบมาในรถว่า มีอหยังบ่ฮู้เลยโดนใจเมื่อคืนให้มาขอโชคกับ ไอ้ปูหยังก็
จักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดิบ่เคยขอจักเทื่อก็บอกกันมาในรถว่า อยากขอ เหมือนกับมีอหยังมากระซิบในหูเมื่อคืนนี่แต่ว่าจับใจความบ่ได้จับใจความได้แค่ว่า พระมหาจักรพรรดิแค่นั้นครับมื้อนี้บ่าวหนองก็เลยสิมาขอโชคกับปู่มหาจักรพรรดิครับ ครั้งแรก ครั้งแรกที่บ่าวหนองมาขอ แล้วก็มื้อนี้ก็มากับไอ้กบนานํครับ งวดที่แล้ว ไอ้กบนาเพิ่นได้จับเงินแสน งวดนี้บ่าวหนองสิได้จับเงินแสนคือกัน แล้วก็ทุกๆคนที่เขามาเบิ่งครับผม เดี๋ยวบ่าวหนองสิจุดธูปครับจังใดก็ลองไปลุ้นเบิ่งนำกันครับผมมารับโชคไปนำกันเนาะงวดวันที่ 16 มิถุนายน65 3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับเนาะจังใดก็มารับโชคไปนำกันครับผมไปไหว้ปู่นำกันแล้วก็ไปรับโชคไปนำกันครับผมขอครั้งแรกบ่ฮู้คือกันจักอีหยังโดนใจบูล่ะบ่เคยขอจากเทื่อผู้ใดเขามาเบิงผู้ใดเขาศรัทธาก็ขอให้เขาได้รับโชคไปกับบ่าวหนองไอ้กบนาขอให้ได้จับเงินหมื่นขอให้จับเงินแสนเมื่อคืนนอนฝันจักฝันหรือบ่ฝันแต่บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าได้ยินเสียงคนมากระซิบบอกว่า พระมหาจักรพรรดิพระมหาจักรพรรดิมื้อนี้บ่าวหนองก็เลยได้มาตอนแรกว่าสิบ่ได้มามื้อนี้ดอก แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าแล้วก็ไอ้กบนาก็ว่างนำมื้อนี้ก็เลยได้มาบ่าวหนองก็เลยสิมาขอโชคครับผม ขอให้มอบโชคให้ทุกคนเนี่ยมันเด้อให้ได้จับเงินหมื่นให้ได้จับเงินแสน เฮ็ดหยังก็ให้ขอได้ขอเฮ็ดหยังก็ให้ได้เจริญรุ่งเรืองผู้ใดมีหน้าที่การงานอิหยังก็ ให้ได้เลื่อนตำแหน่ง อย่างไรก็ขอมอบโชคงวดวันที่16มิถุนายน65ให้ลูกให้หลานได้เด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ โอ้ยแต่ขนลุก ขนลุกตลอดเลย หลายเทื่อแล้วเลยนี่ขนลุกนี่ ขอให้มา ในเลขถูกนี่เด้อ3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่1มิถุนายนของงวดวันที่16นั่นอีกแล้วสิถึงเลขว่าดิเบาลิ้นรั่วๆนี่ จะได้ก็ขอ ผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้ได้รับโชคไปนำกันเด้อกับเบาหนองกับไอ้กบนาสาธุสาธุสาธุ ครับเดี๋ยวมาลุ้น เลขธูปครับที่บ่าวหนองสิจุด ต่อหน้าพระมหาจักรพรรดิ ครั้งแรก และบ่ได้มาเทื่อเดียวนำได้วัดนี่วัดป่าไผ่เจริญสมณกิจบ่ได้มาเทื่อแรกมาหลายเทื่อแล้วแต่บ่เคย แต่ว่าเมื่อคืน มีเสียงกระซิบบอกว่า พระมหาจักรพรรดิพระมหาจักรพรรดิ
จักรอบ
3
อันนี้คือถ้าขอนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยบ่
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกในชีวิตและก็ครั้งแรก ที่ขอแต่ว่าวัดนี้มาโดนแล้วมาหลายเทื่อแล้วแต่บ่เคยขอแต่ว่าแปลกเมื่อคืน มหาจักรพรรดิมหาจักรพรรดิ สาธุสาธุสาธุ ขอให้รับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1พระมหาจักรพรรดิครับวัดป่าไผ่เจริญสมณกิจ บ่าวหนองคอครั้งแรกครับ มาหลายเดือนล่ะ แต่ว่าบ่เคยขอแต่ว่าเมื่อมีมื้อคืนนี่นะ พอดีบังเอิญ ไอ้กบก็ว่างนำเพิ่นก็เลยว่า พามาขอว่าจะ มารับโชคไปนำกันนะครับเด้อ สาธุสาธุสาธุ3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่1มิถุนายน65บ่าวหนองจุดขอ ต่อหน้าพระมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่ ผู้ใด เขามาเบิ่งก็รับโชคใหญ่ไปนำกันเด้อครับเด้อสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนำกันครับงวดนี้ ครั้งแรก ในชีวิตเลย ตั้งแต่มา ลุ้นไปนำกันครับรับโชคใหญ่ไปนำกันครับงวดวันที่16มิถุนายน65ครับผม บ่ลองบ่ดำมาครับ
แต่ว่าของเราสิไปขายอยู่ในตัวนี้นำสิมีแก้วอยู่สิพาไปของไปย่างเขาไปส่ง แต่ส่วนมากมันคือแหวนผู้หญิง แหวนถ้าแหวนสิต้องใส่แหวนเกี่ยง แหวนเกี่ยงแหวนหูเพชร
เลขธูปตัวแรกครับคือเลข0ครับ พระพุทธพระมหาจักรพรรดิครับงวดวันที่16มิถุนายน65บ่าวหนองเพื่อนขอครั้งแรกในชีวิตเลยครับนี่ตัวแรกคือเลข0เดี๋ยวถาตัวเลข2นะครับพร้อมๆกันขอเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆให้กับทุกคนนะครับเด้อสาธุสาธุสาธุ ธูปตัวที่2ครับคือเลข9ครับ09 09หรือ06นะครับเดี๋ยวทาเลขธูปตัวที่3พร้อมกันครับ พระพุทธมหาจักรพรรดิครับ วัดป่า ไผ่เจริญสำนักกิจ บ้านน้องกีอำเภอกันทรมครับจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวทารุณตัวที่3ครับ09หรือ06นะครับ เลขธูปครับ ตัวที่3ครับคือเลข2ครับ อุ้ยกล้ากับฮ้องมานี่อุ้ยฮ้องสนั่นวัดเลย ออกตรงเด้อ พุทธมหาจักรพรรดิหรือพระมหาจักรพรรดิ ออกออกออก อันนั้นอึ้งแล้วนะ092 092ครับแต่เลข2คนใหญ่แห้ง เลขเก่ากับเลข2อยู่ติดกันเลย แต่แน่ไม่ดีเนี่ย ระวังติด เก่าไทยกับ2บนน่ะเหมือนเลข5ครับ092หรือ095ครับ แต่ถ้าแนมใกล้ๆน่ะก็เหมือนกับเลข7ผมขอแยกเป็นเลข3หางนะครับ092หรือ095หรือ097ครับถ้าเลข3หางตัวนี้ออกมา3ตรงตรงเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ขอให้เลขที่ว่าผมเบานี่ออกมาตรงเด้อสาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนมาจับเงินหมื่นเงินแสน กับเลข3ตัวตัวนี้นะครับเนาะสาธุสาธุสาธุ ชัดๆครับ นะครับชัดๆเลยครับเนี่ย ขอให้ทุกคนโชคดีครับรับเงินหมื่นเงินแสน ไปด้วยกันครับครั้งแรกในชีวิตของบ่าวหนองเป็นคนขอครับ ครั้งแรกในชีวิตให้ถือลอตเตอรี่ ครั้งแรกในชีวิตขอให้จับเงินแสน และก็ครั้งแรกในชีวิตขอให้ทุกๆคน มีโชคมีลาภ พร้อมๆกันครับกับเลข3ตัวตรงๆครับผมสาธุสาธุสาธุ092 095หรือ097